งามคู่พระบารมีศรีสง่า เฉลิมพระชนมพรรษามหาสมัย พระมิ่งขวัญพระภูมินทร์ปิ่นพไทย ขอน้อมถวายพระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด และบริษัทสารดีจำกัด
รายการเรื่องจริง Night Life ได้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการ การถ่ายทำรายการโทรทัศน์ตามที่หน่วยงานรัฐกำหนด ก่อนการถ่ายทำพิธีกรผู้ร่วมรายการและทีมงานทุกคน ได้ปฏิบัติตามมาตรการก่อนการถ่ายทำรายการโดยครบถ้วนแล้ว ได้เวลาเติมสาระและความบันเทิงไปพร้อมกันกับเรื่องจริง Night Life ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency เครื่องปรับอากาศ Carrier Copper สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยทุกคืนวันเสาร์แบบนี้เวลาดี 4 ทุ่มครึ่งกับรายการเรื่องจริง Night Life ครับค่ำคืนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่มีความรักและความเชื่อ ซึ่งเป็นเสมือนสิ่งที่เชื่อมความสัมพันธ์ของเขาทั้ง 3 คนให้แน่นแฟ้น จุดเปลี่ยนหลาย ๆ อย่างนำพาให้ไปเจอกับอะไรบ้าง วันนี้ขอต้อนรับครอบครัวเรืองวุฒิคุณเอพศินครับ สิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมหลายท่านจะทราบนะครับว่าเอเนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่อ แล้วก็เชื่อในเรื่องของพญานาคด้วย
ครับ
ขนาดไหนอะ
โอ้ผมว่า 100%
อย่างนั้นเลยเพราะ
ครับ เพราะว่าผมเชื่อในพระพุทธเจ้า ในทศชาติเนี่ยมีพระชาติหนึ่งพระเจ้าท่านเป็นพญานาคคือพระภูริทัต พระชาติที่ 6 แม้แต่พุทธประวัติก็ยังมีปางนาคปรกนะครับพญามุจลินนาคราช อยู่ในพระพุทธประวัติ ตรงนี้ถ้าเราเชื่อในพระเจ้า ก็ไม่มีเหตุผลที่จะทำไมถึงจะไม่เชื่อในพญานาค จนช่วงหลังเนี่ย ร่างกายเราเริ่มสัมผัสถึงพลังงานบางอย่างในพิธีสำคัญสำคัญได้บางทีมันก็มีการขนลุกมีการกับว่า เลือดมันไหลเวียนรู้สึกถึงลมที่เข้ามาในร่างกายเมื่อเรามีสมาธิมากเป็นพิเศษ จับวัตถุบางอย่างเราก็รู้สึกได้ถึงพลังงาน ก็เลยเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงครับ
จนทำให้เราหันมาสนใจในเรื่องของการวาดภาพ
ครับ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยข้อมูลที่ผมได้มาคือ สมัยก่อนไม่ได้ชอบวาดภาพแบบพญานาคเลย
โอ้ยผมเรียนIndustrial Design Product Design แล้วก็วาดได้แต่การ์ตูนนะครับ พวกวิจิตรศิลป์หรือว่า fine art เนี่ยห่างๆเลยเพราะใช้เวลาเยอะ
อืม
เคยทำหนังสือเล่มหนึ่งเรื่องชื่อสักยะนะครับเขียนมา 12 ปีเป็นการ์ตูนเราก็เลยไปโฟกัสที่
อืม
ในทศชาติเนี่ยมีพญานาคด้วย
อืม
แล้วพระเจ้าเคยเป็นพญานาคในทศชาติหนึ่งชาติที่
อืมแล้วภาพที่ทีมงานกับเรามานี้คือภาพอ่ะเล่มนี้ก่อนใช่ไหม
6 อันนี้ครับอันเล่มนี้ฮะบรรพบุรุษพระพุทธเจ้านะฮะ
อืม
ซึ่งผมทำขึ้นโดยที่ ไม่มีเหตุผล นะครับ12 ปีนั่งเขียนอยู่ในกองถ่าย เป็นภาพประกอบแล้วก็เรื่องราวของตระกูลสักยะ การกำเนิด ราชวงศ์
อืม
พระพุทธเจ้าแล้วก็เล่มนี้ ได้รับ โมทนกถาเหมือนคำนิยมอะฮะ โดยพระญาติของพระพุทธเจ้าคือท่านอนิมานสักยะ ที่อยู่วัดประวรนะครับทำภาพประกอบโดยที่ในช่วงนั้นน่ะยังไม่มี 3D ก็จะเป็นเอา Photoshop มาวางเป็น layer
ครับ
เขียนทีละรูปอะไรแบบนี้ถือว่าเป็น rare item หายาก
เล่มนี้เลยนะ
ใช่ครับ
แล้วจากนี้ไปสู่ภาพวาดนั้นได้ไง
ภาพแรกนะฮะคือภาพพญานาคคู่ มองพระจันทร์ผมไม่เคยเขียนภาพพญานาคมาก่อนที่เป็น realistic มีท่านหนึ่งที่เขาเป็นนักปฏิบัติเป็นสายยานพญานาคเขาบอกว่าพญานาคท่านเลือกเขาเรียกปู่ย่า เลือกให้ผมเป็นคนเขียนภาพนี้อยากจะให้ช่วยหน่อยเพราะว่าท่านสื่อมาทางเขามานานแล้วแล้วเขาป่วยรับปากว่าจะเขียนให้ก็ได้แล้วมือมันก็ไปเองครับเขียนไปเรื่อยๆปรากฏว่าพอเขียนเสร็จเขาก็มีอาการที่แบบดีขึ้น หายป่วยแล้วเขาขอบคุณมางั้นคุณเอาภาพไปเขาไม่เอา ภาพนี้จะนำไปสู่ภาพอื่นๆแล้วก็จะนำไปสู่การเปิดสู่สายยานพญานาคซึ่งตอนนั้นผมไม่เข้าใจ
อันนี้กี่ปีละ
ประมาณ 3-4 ปีแล้วครับ
นี่คือภาพแรก
ครับไม่ได้มี reference ด้วย
ภาพต่อมา
ภาพต่อมาเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าคุณแตงกวาแม่ของลูกชายเนี่ย
ครับผม
ฝันเห็นพญานาคสีดำหลังจากนั้นเขาก็เลยตั้งศาลพญานาคเล็กๆในบ้านแล้วเขาก็บอกว่าอยากให้ป๊าเนี่ยเขียนภาพพญานาคองค์นี้
อืม
เหมือนกับว่าเป็นคู่ หรือว่าเป็นพี่น้องก็ไม่รู้เขาไม่เข้าใจความหมาย
ปกติภาพนี้จะแขวนอยู่ที่บ้าน
ใช่ครับเป็นพญานาคเหมือนกับพญานาคที่อยู่ที่บ้านหรือว่าเกี่ยวข้องกับเขาอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
คือเขาว่าสัมผัสกับเรื่องราวลี้ลับได้มากมากกว่าผมเขาเหมือนกับ เขาจะสื่อจิตได้เขามีสัมผัสพิเศษบางอย่าง
ก็หรอ อ่ะภาพต่อ
<laughs> ภาพที่3นะฮะเป็นพญานาคสามเศียรครับ พระครูบาอนันตชัยที่เชียงรายตอนที่แตงกวาสัมผัสกับพลังงาน เรียกได้ว่าเทวะเราไปที่เชียงรายกันแล้วก็เจอท่านท่านก็บอกว่า
อืม
มีเราคนเดียวเท่านั้นที่จะเขียนได้เป็นพญานาคสามเศียรอยากให้ผมเขียนออกมาเลยผมก็แบบจะหา reference ที่ไหนพญานาคสามเศียรแล้วให้เราเขียนเลยอะไรแบบนี้ผมก็เปิดไปเจอข่าวข่าวหนึ่งว่ามีคนถ่ายภาพพญานาคมีฟ้าผ่าตรงคำชะโนดแล้วมีภาพพญานาค
อืม
ปรากฏขึ้นมาเขาถ่ายได้ ผมก็ เหมือนได้ reference เลยก็ปรากฏเป็นภาพนี้แล้วก็ส่งไปให้พระครูบาท่านก็แบบใช่เหมือนกับในนิมิตในอภิญญาของใช่ครับ
อืม อย่างนี้เลย
ก็มาทราบว่า น่าจะเป็นพญานาคประจำองค์พระพิฆเนศ
ครับ
ครับพญาจันทรคุป
อ่ะภาพต่อไป
โอ้ภาพนี้
ขนาดนี้เลยเหรอ
สุด
ยังไงอะ
มากๆคือเป็นภาพกษัตริย์พญานาคนะครับ พญาศรีสุโธนาคราชครับปู่ศรีสุโธที่ เราไปไหว้ที่คำชะโนดนะฮะภาพนี้เนี่ย คือผมเริ่ม ศรัทธาแล้ว เพราะว่าระหว่างที่เราเขียนเนี่ยเราไม่หิวร่างกายมือมันไปเองเหมือนแบบมีคนจับมือวาดโดยไม่ต้องร่าง ลบก็ลบน้อยก็รู้สึกว่าอยากจะเขียนพระพักตร์ของเจ้าปู่ศรีสุโธก็จุดธูป16 ดอกปักบนดินแล้วบอกว่า ขออนุญาตเขียนภาพท่านเป็นพระพักตร์ขอให้เป็นพระพักตร์จริงใกล้เคียงที่สุดตอนเช้าภรรยามาบอกว่าป้าอธิษฐานอะไรเมื่อคืนตอนปักธูปหนูฝันเห็นภาพ หน้าแบบเหมือนคนแก่แต่ใจดีแล้วมีพลังมากเหมือนแสงเงาพาดผ่านหน้ามาเป็นผมก็สเก็ตตามคำบอกเล่า ก็ไม่ใช่ป้าเขียนเลย ห้ามสเก็ตปรากฏว่าเป็นภาพนี้ แล้วตาผมอะ ตื่นมาตาข้างเป็นเลือดหมดเลยครับ ต้องหยุดงาน7 วันโอเค7 วันนั้นผมก็เขียนภาพทุกวันฝนตกทุกวันตกทุกวันเลยนะครับ เวลาที่เขียน วันที่7ภาพเสร็จฝนหยุดตาหาย วันที่8ไปถ่ายละครได้เลย
เรื่องที่ได้ฟังในค่ำคืนนี้คือต้องแล้วแต่ความเชื่ออันนี้อันดับหนึ่งเลยนะแต่อันดับสองในฐานะ
ใช่ครับ
ของศิลปิน น้ำหนักลายเส้นความคมเนี่ย คุณเอคุณเก่งมากเลยนะ เมื่อกี้ อันนี้คือมองในฐานะของจิตรกรของคนวาดภาพนะเนี่ยน้ำหนักลายเส้นการลงเงาทั้งหมดแล้วก็รายละเอียดต่างๆอ่ะ และฝีมือดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนดีมาก
ความรู้สึกเหมือนกับผมไม่ได้เขียนอ่ะเพราะว่าผมไม่อดทนขนาดนั้น
มือไปเอง
ใช่ครับ
รูปต่อไป
รูปนี้เป็นภาพที่เขียนนานที่สุด
กี่วัน
6 เดือนครับ
โอ้
เพราะว่ามี พระวัดปากน้ำท่านหนึ่งครับระดับอาจารย์ท่านบอกว่าท่านไม่อยากออกสื่อคือภาพหรือรูปปั้นต่างๆนานาที่ออกมาเนี่ยไม่ตรงแต่ผมอะมีคนมาถามอยากจะบูชาคู่กับปู่ศรีสุโธ ก็เลยขออนุญาตเขียน เขียนปุ๊บยาเลย ก็จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายบททดสอบในชีวิตมากมายจนสุดท้ายเนี่ยต้องให้แตงกวาขอก็บอกว่า อยากให้ภาพที่ป้าเขียนมาพี่เอเขียนมาเนี่ยไม่ตรงกับภาพท่านเหรอแล้วคนไปไหว้ก็นึกว่าท่านมีพระพักตร์แบบนี้เหรอหลังจากนั้นเขียนได้เลย เสร็จเลย
คงไม่ต้องบอกนะครับว่าวิธีการลงลายเส้นนี่คนนี้ก็สุดยอดจริงๆนะเจ๋งจริงอ่ะแล้วรูปสุดท้าย
ครับ จริงๆแล้วมีทั้งหมด13ภาพนะฮะ ภาพนี้เป็น ภาพพญานาคประจำองค์พระพุทธเจ้าครับ พญามุจลินนาคราช
รูปนี้ใช้เวลานานขนาดไหน
รูปนี้เขียนไม่ได้เลยเขียนยังไงก็เขียนไม่ได้ จนมี เศรษฐีท่านหนึ่งฝันเห็นผมแล้วบอกมีปู่ฤาษีผิวสีแดงมาซ้อนหน้าอยู่ ก็โทรหาผมบอกว่า เอ๊ะกำลังจะวาดรูปอะไรกำลังทำอะไรหรือเปล่าบอกว่าผมกำลังวาดปู่มุจลินครับวันรุ่งขึ้นเข้ามาที่บ้านผมเอาพานพุ่ม ใบสีเทพมาชุดใหญ่เลยพาไปไหว้ปู่มุจลิน แล้วก็เอากระดาษเอาอุปกรณ์ไปวางไว้ขอเขามาแล้วขอเขียนภาพ เขียนได้เลย
คุณเอผมถามแต่ว่า มันมีอะไรที่มันเกิดขึ้นไหมเพราะว่าที่ผมทราบมาคือสมัยก่อนเนี่ย คุณเอไม่เชื่อ
นี่เชื่อเลย
เรื่องพวกนี้เลย
โอ้ผมวิทยาศาสตร์มากๆ
แล้วมันมีอะไรแบบเกิดขึ้นไหมทำให้เราเปลี่ยนความคิดได้ขนาดนี้
มันเกิดกับเราเองกับร่างกายเราเองเวลาไปพิธีสำคัญเนี่ยผมเข้าใจความรู้สึกของคนที่เป็นร่างทรงจริงๆเนี่ยเพราะเราไม่ได้อยากทรง แต่ผ่านเข้ามาในร่างกาย แต่เราก็ยังเป็นเราเหมือนกับเรามีสองความรู้สึกซ้อนอยู่แล้วบางพิธีเนี่ยล่าสุดผมไปทำรายการเกี่ยวกับพญานาคอาจารย์ที่เป็นเจ้าพิธีที่คนนับถือเยอะบอกให้คุณเอพศินมารับพานแทนปู่แล้วก็เจิมหน้าผากซึ่งตอนตรงนั้นมีอาจารย์ระดับสายยานพญานาคเป็น10ท่านผมก็แบบตกใจแบบเฮ้ยหมอว่าอะไรเงี้ยอยู่ดีๆมันก็มีลมพัดจากอากาศปกติเย็นๆปกติกลายเป็นหนาวจนแบบเยือกเข้าไปสู่กระดูกเลยฮะผมรู้สึกว่า โอเค <laughs> ทำก็ได้หลังจากนั้นพอตัดสินใจปุ๊บลุกขึ้นมาเหมือนไม่ใช่เรา สีหน้าบุคลิก เจิมหน้าผากไม่เคยเจิมมือมันก็ไปเอง ยก อธิษฐานทำทุกอย่างแล้วผมก็บอกแค่ว่า คิดในใจถ้าไม่ว่าจะเป็นพญานาคหรือเทพที่ไหนก็ตามถ้าเป็นพลังงานในด้านดีที่ทำให้คนเนี่ย ใฝ่ดีมีคุณธรรมและมีโชคมีลาภอย่างที่เขาควรจะได้เนี่ย ผมอนุญาตให้ใช้ร่างกายได้เมื่อพิธีจบผมขออนุญาต ให้ท่านคืนสังขารให้ผมอะไรเงี้ยเราก็เหมือนกับดูตัวเราอะเหมือนกับเราเห็นตัวเราทำอะไรโดยที่ไม่ใช่ตัวเรา
แหมคุณผู้ชมวันนี้เป็นแค่เรื่องราวความเชื่อของคุณเอนะแต่ยังมีเรื่องเหลือเชื่ออีกหลายอย่างของครอบครัวนี้เอางี้วันนี้เชิญมาคนเดียวไม่ได้เพราะว่าครอบครัวนี้เขาเก่งกันทั้งนั้นเลยวันนี้ขอต้อนรับน้องแตงกวาอดีตภรรยาคุณเอครับเชิญครับ
มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ ครับผม
คุณผู้ชมครับผมว่าหน้าที่หลักของทั้งคู่เนี้ยของคุณเอคุณแตงกวาเนี่ยหน้าที่หลักเลยก็คือเป็นพ่อแม่ของน้องเลโก้ที่ดีที่สุดถูกต้องไหม
ครับ
อ่ะแต่ มั่นใจตอนนี้คนทราบนะครับว่าคุณแตงกวาตอนนี้คือขออนุญาตเรียกว่าเป็นอดีตภรรยา
ค่ะ
แต่ก็ยังเป็นพ่อแม่ของน้องเลโก้อยู่
ใช่ค่ะ
ถามนะว่าตอนนั้นที่พอแต่งงานไปผมก็ดูผมก็ติดตามข่าวมาตลอดอะ ทุกอย่างก็ไปได้ด้วยดีอ่ะเราก็ลดความเจ้าชู้อย่างงู้นอย่างนี้เราเป็น
ครับ
Family Man
เดี๋ยวความเจ้าชู้เนี่ยต้องบอกว่า
อันนี้หนูเอ้ย
ใครมากกว่า
เอาแล้วเอาแล้ว
โอเค <laughs> อันนี้ยืนยันได้ค่ะว่า พี่เอไม่ใช่ความเจ้าชู้เลย
ไม่มีเลยเหรอ
แค่เป็นลุคเฉยๆค่ะลุคแบด
คุณเอคุณไม่เจ้าชู้เลยเหรอ
ไม่เจ้าชู้ ผมค่อนข้างจะเฉยๆนะฮะ
จริงเหรอ
จริงๆ
ผมมองคุณเหมือนมองกระจกเลย <laughs> แย่เล่น
ครับผม
เอ้าแล้วถ้าทุกอย่างมันมาได้ดีอ่ะมันสะดุดตรงไหน
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของคือเราไม่สามารถห้ามฟ้าห้ามฝนได้เราไม่สามารถห้ามฝนไม่ให้ตกได้ห้ามแผ่นดินไหวไม่ได้เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นธรรมชาติเนี่ยมันก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปแล้ว character ของแตงกวาเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันเกิดจาก เคมีในร่างกาย เหมือนกับเรามีโครโมโซม XY มันวิทยาศาสตร์หมดเลยคือผมพยายามหาเหตุผลทุกอย่างที่เราเจอในชีวิตมันก็ได้รับเหตุผลที่แบบโอเคทำให้เราเข้าใจพอเราเข้าใจเนี่ยเราก็จะหาวิธีที่เราจะอยู่กันยังไง ให้มีความสุข
อืม
ให้เกียรติกันเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ครับเขาเป็นคนที่เปิดใจทุกอย่างเป็นคนตรงอ่ะคิด
อืม
ไม่
พูดมาเลย
เป็นคนเก็บไม่ค่อยมีความลับ
ไม่ใช่เก็บความรู้สึก
เอาแต่คนที่ไม่ค่อยเก็บความรู้สึกเนี่ยเขาบอกชีวิตจะยาวนะ
ครับ
เพราะเขาจะไม่แบกรับอะไรเกิดอะไรขึ้นรู้สึกยังไงปุ๊บใส่กลับเลย
ใช่ใช่
ใช่
และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ความรักเราแยกกันเหรอ
มันไม่เชิงนะคะมัน feel หนูมัน เหมือนคนขี้เบื่อไหมคะเป็นคนแบบชอบเปลี่ยนอะไรแบบ ชอบไม่ชอบทำอะไรเดิมๆซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไลฟ์สไตล์พี่เอจะเป็นแบบนุ่มลึกสุขุมอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะป๊า
อืม
ตอนนั้นอายุยังไม่เท่านี้ตอนเท่าไหร่นะแก่แล้ว
เฮ้ย
<laughs> ตอนนี้เรา 20 26 27แต่ตอนนั้นเพิ่งจะ
27ค่ะปีนี้ ค่ะ 19
18 19อะไรเงี้ยครับ
ตอนท้องอะค่ะ
ตอนท้อง
เดี๋ยวก่อนทั้งคู่นี่คือ อายุห่างกัน22 ปี
22 ปีครับ
มันไม่ใช่เพราะความห่างอายุใช่ไหม
มันเกี่ยวในช่วงหนึ่งแต่ว่าพอเราอยู่ด้วยกันมันก็คือแบบ ผมเชื่อว่าหลายๆคู่ที่อายุต่างกันอะพออยู่ด้วยกันมันลืมไปแล้วว่าเธอแก่หรือฉันแก่
ใช่ใช่เหมือนกัน
มันจะมีความแก่มากแก่น้อยในบางเรื่องไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่อันนี้แต่เราอยู่ด้วยกันอะเหมือนแบบ
เพราะฉะนั้นเนี่ย วัยไม่เกี่ยวเนาะ
เหมือนไม่ได้มองที่อายุเลยค่ะเหมือนเราเป็นเพื่อนกันไปเลย
มันเป็นเพื่อนนะครับ
เนี่ยตอนที่นั่งคุยเรื่องสัมผัสได้นี่คือเพื่อนที่ดีต่อกันเพียง่แต่ว่าหัวใจไม่ใช่แค่ดวงเดียวกันแล้ว
ใช ก็ดวงเดียวกันเลยค่ะ ดวงเดียวหมายถึงว่าโฟกัสที่
มัน
ใช่ที่น้องเลโก้
ลูก
ไปอยู่ที่ใช่
แต่หมายถึงเรื่องของความรักเราแยกกันแยกความรู้สึกตรงนั้นใช่ไหม
เอาความรัก ใช่ค่ะ
เราจะมองมุมมองความรักเปลี่ยนไปเพราะเมื่อก่อนมันจะเป็นเรื่องของแบบความรักแบบ
อืม
ฉันกับเธอหรืออะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราไม่ได้รักตัวเองแล้วอะ ทุกสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำเพราะเรารักสิ่งหนึ่ง ซึ่งบังเอิญว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเหมือนกัน
อืม
ก็คือเรารักคนคนเดียวกัน
ใช่
ถ้าเป็นเรื่องอื่นเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับรักคนคนเดียวกันเนี่ย
อืม
แต่การรักคนคนเดียวกันที่แบบเป็นลูกเราเนี่ย มันทำให้ทุกอย่างมันง่ายเลยนะ
อืม
ในการที่แบบเราจะคุยกันอะไรเงี้ยครับ
แตงกวารู้สึกเหมือนกันไหม
รู้สึกเหมือนกันค่ะคือเราไม่ว่าเราจะแบบ จะไปรักใครหรือว่ามีใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยเราต้องโฟกัสที่ลูกก่อนว่าลูกโอเคไหม
จริง
ใช่ใช่
ใช่ ทุกวันนี้ก็เริ่มแตงก็จะค่อยๆอธิบายให้เลโก้เข้าใจเพราะเขาโตขึ้นไงค่ะ
เริ่มถามเนอะ
ใช่ตอนที่เป็นใหม่ๆที่เป็นข่าวใหม่ๆนั่นก็คือแบบเขายังเด็กยัง
เริ่มถาม
อืม
ไม่เข้าใจแล้วเขาก็จะเริ่มถามว่าอ้าวแม่กับป๊าป๊าทำไมไม่นอนด้วยกันแม่เป็นเพื่อนกันไงก็คือด้วยความที่แบบอ๋อ อย่างนี้นี่เองแค่นั้นค่ะ
อืม
แต่เราไม่ได้ไปทำให้เขาเสียความรู้สึกอะไรแบบให้เขาเข้าใจว่าเฮ้ยพ่อแม่ยังรักกันเหมือนเดิม
แต่ พี่มั่นใจว่าเขาเข้าใจเพราะเขาเป็นเด็กฉลาดผู้ชมครับทั้งคู่เนี่ยเขามีความเชื่อคล้ายๆกันนะ
ครับ
มันมีเหตุการณ์อะไรที่คิดว่าแปลกที่สุดไหมกับเรื่องของความเชื่อของครอบครัวนี้ เรื่องจริง Night Life